ถ้าหากใครถูกฟ้องร้องดำเนินคดีเกี่ยวกับเรื่องเชื่อมจิต เกี่ยวกับการที่ถูกกล่าวหาเรื่องนี้
อืม ครับ
บอกมูลนิธิมูลนิธิจะจัด มหาปรริญญาให้นะมีตั้งแต่ปริญญาธรรมหนึ่งจนถึงปริญญาธรรมเก้าตั้งแต่
อืม
ผู้ช่วยศาสตราจนถึงศาสตราจารย์มีเป็นร้อยครับ
ทนายอนันต์ชัยมีการโพสต์น้องมุกว่า เด็กเชื่อมจิตหรือว่าไนซ์เนี่ย มีพฤติกรรมที่มีการแอบอ้างมากมาย ลัทธิเชื่อมจิตที่ไนซ์เชื่อมจิตเนี่ยกำลังทำอยู่เนี่ยไม่มีอยู่ในพระไตรปิฎก สืบเสาะเจาะข่าวตามมันต่อนะผู้ชมสำหรับกรณีของไนซ์เชื่อมจิตที่ล่าสุดเนี่ยมี action ออกมาจากฝั่งของทนายอนันต์ชัยชัยเดชนะคุณผู้ชมเรียกว่าเป็นทนายกองทัพธรรมที่ต้องบอกว่า action ออกมาทีไรเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องสำนักพุทธหรือว่าเป็นพระที่ต้องบอกว่าเป็นพระนอกรีตหรือว่าพระเนี่ยที่ไม่ปฏิบัติตัวเนี่ยอยู่ในกฎของสงฆ์เนี่ยปรากฏว่าทนายอนันต์ชัยเนี่ยเช็คบิลเรียบนะคุณผู้ชมแต่ล่าสุดทนายอนันต์ชัยมีการโพสต์น้องมุกว่า เด็กเชื่อมจิตหรือว่าไนซ์เนี่ย มีพฤติกรรมที่มีการแอบอ้างมากมายไม่ว่าจะเป็นบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นอนาคามีกลับมาเกิดหรือบอกว่าตัวเองเนี่ย
ค่ะ
เป็นลูกของพระพุทธเจ้ากลับมาเกิดซึ่งเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่าทนายอนันต์ชัยมีการ take action อย่างน่าสนใจคุณผู้ชมและบอกเลยว่าลัทธิเชื่อมจิตที่ไนซ์เชื่อมจิตเนี่ยกำลังทำอยู่เนี่ยไม่มีอยู่ในพระไตรปิฎกคุณผู้ชมซึ่งล่าสุดน้องมุกทนายอนันต์ชัยเนี่ย
ค่ะ
มีการโพสต์ข้อความไว้อย่างน่าสนใจ
ค่ะ ต้องบอกว่าเรื่องนี้ค่ะ คือหลายๆคนก็ตั้งคำถามพี่กายเกี่ยวกับลัทธิเชื่อมจิต
อืม
เขาก็ถามว่าสำนักพุทธศาสนา สำนักงานพระพุทธศาสนาเนี่ย ตอนนี้กำลังทำอะไรกันอยู่
อืม
ซึ่งแน่นอนค่ะว่าทางด้านของทนายอนันตชัยเนี่ยเขาก็มีการออกมาโพสต์ข้อความนะคะ บอกว่าผมขอถามผอ.เอ่อ สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ มีเด็กคนนึงเนี่ยอายุประมาณสักแปดขวบ
อืม
แล้วก็อ้างว่าตัวเองเป็นพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงมาเกิด แล้วก็เป็นพระอนาคามี เป็นพระยานาคลงมาเกิดบ้างเจ้าแม่กวนอิมบ้างอะไรบ้างต่างๆนานานะคะ
อืม
แล้วก็ใช้ฤทธิ์ในการสอนธรรม สอนธรรมะด้วยวิชาเชื่อมจิต ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันไม่มีอยู่ในพระไตรปิฎกของศาสนาพุทธนิกายเถรวาทนะคะ เราก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นสัจธรรมปฏิรูปถือว่าเป็นลัทธิเชื่อมจิตอะไรต่างๆนานา เรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นอำนาจของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติหรือเปล่า
อืม
ที่จะต้องออกมาดำเนินการกับเด็กคนดังกล่าวที่มีการสอนธรรมที่พระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้สอนไว้ ซึ่งมันก็ไม่ได้บัญญัติไว้ในพระไตรปิฎกด้วยนะคะ
อืม
เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยช่วยตอบคำถามหน่อยครับ อย่างเงียบทำงานหน่อยให้เวลา สาม วันเท่านั้น ที่ถามเนี่ยเพราะว่าถ้าหากว่าไม่ใช่หน้าที่มูลนิธิทนายกองทัพธรรมเนี่ยก็จะได้จัดการเอง อันนี้ก็เป็นทางด้านของทนายนะคะ
อืมนี่ก็ เป็นคำพูดของทนายอนันต์ชัยมีการโพสต์ไว้คุณผู้ชมก็คือมีการจี้ไปที่สำนักพุทธเนี่ยให้เวลาเพียงสามวัน
อืม ค่ะ ค่ะ
หากสามวันยังเงียบเป็นป่าช้าอยู่เนี่ย
อืม เดี๋ยวจัดการเอง
ทนาย กองทัพธรรมเนี่ยจะมีการดำเนินการนะคุณผู้ชม
ค่ะ
ซึ่งวันนี้ฮะเรามีโอกาสได้พูดคุยกับทนายอนันต์ชัย ชัยเดชนะคุณผู้ชมเป็นทนายกองทัพธรรมหรือว่า
ค่ะ
ทนายกระดูกเหล็กเราไปพูดคุยกับท่านดูฮะ
ก็มาเป็นกระแสตอนที่ คุณพ่อคุณแม่ของน้อง น้องไนท์เนี่ย ไปว่าหนุ่มกรรชัยนั่นแหละกระแสมันก็เริ่มตั้งแต่ตอนนั้นใช่ไหมครับ
อ่า ครับ
แล้วก็มีการ เอ่อจะ อ่า เหมือนกับครูอ่ะครูคุณหนุ่มกรรชัยอ่ะ
อืมขู่จะฟ้อง
ว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะฟ้องนู่นฟ้องนี่ฟ้องนั่นนะฮะ
ครับ
ซึ่งเราเราเราก็เราก็เคยให้ให้เหตุผลไปแล้วว่า คือเด็กเขายังเป็นเด็กอยู่ก็คือยังเป็นเด็กตามพระราชบัญญัติคุ้ม คุ้มครองเด็กอยู่สองห้าสี่หกใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเขายังมีเป็นเด็กอยู่เนี่ยการที่อาจจะเอาเขาไปเผยแพร่อะไรเนี่ย มันมันไม่ได้ไงผิดผิดกฎหมาย
อืม ครับ
มาตรายี่สิบเจ็ดผิดกฎหมาย
ครับ
นะฮะ แต่ปรากฏว่าตัวของแม่ของน้องแม่ของพ่อเขาเนี่ย ก็พยายามสร้างตัวตนของน้องขึ้นมา
อืม
โดยที่บอกว่าน้องเนี่ย เป็นบุตรของพระพุทธเจ้า
อืมเป็นอนาคามีกลับมาเกิด
เป็นอนาคามีแล้วก็เป็น
ค่ะ
นาคราชเพชรนาคาอะไรเขาว่าซึ่งมันอยู่คนละชั้นกันเลย
อืมครับ
ตกลงคุณจะเป็นองค์ไหนกันแน่
อ่าเหมือนเขาสับสนไหมนะทนาย
แล้วแนว เออแล้วก็ในแถวแนวทางเนี่ย พอสร้างตัวตนเขามาเนี่ย
ครับ
ก็พยายามสร้างคอนเทนต์ขึ้นมา เพื่อเห็นว่าลูกตัวเองเนี่ยเป็นเด็กวิเศษ
อืม
กว่าเด็กคนอื่น
ครับ
ใช่ไหมครับ พอเราดูเอ๊ะมัน หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการเริ่มที่จะ มีการ เปิดคอร์ส
อ่า
ขายคอร์ส
ครับ
มีราคาเท่านู้นเท่านี้
อืม
ต่อมาก็มีการระดมทุนเพื่อที่จะสร้างสถานปฏิบัติธรรมเป็นเงินประมาณสิบห้าล้านบาท
ค่ะ
ครับ
ซึ่งไอ้สองสองอย่างข้างหลังเนี่ย มันมีกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือกฎหมายเรื่องพระราชการเรี่ยไร แล้วก็เรื่องของภาษีอากรด้วย
ครับ อืม
เรื่องรายได้ด้วยนะฮะ
ครับ
อืม
ซึ่งการกระทำของเด็กเนี่ย การเชื่อมจิตเนี่ยมันไม่อยู่ในพระไตรปิฎก
อ่า
มันไม่พุทธเถรวาทอย่างที่ให้เหตุผลไป
อืม ครับอันนี้ค่อนข้างชัดนะครับ
เพราะว่า อ่าซึ่งซึ่งในในในกฎหมายรัฐธรรมนูญนี่เราบอกเลยว่า พุทธเถรวาทเป็นส่วนใหญ่
อืม ครับ
พอเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยคุณไม่สามารถที่จะและในในพระไตรปิฎกเนี่ยไม่มีเรื่องการเชื่อมจิตไม่มีเลย
อืม
แต่ว่าปรากฏว่าคุณมาสอนเนี่ยทำให้คนมันหลงงมงาย
อืม
อืม
แล้วก็ออกเงินไป ออกไปอบรมอบรมเนี่ยคือมันเป็นบางทีอุปทานหมู่เอาง่ายๆบางทีเนี่ยเราเห็นต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งคนมันเกิด ไปมองเห็นเป็นเลขแล้วไปซื้อถูกเนี่ยโอ
อืม้
คราวนี้แหละ คนก็มาขูดต้นไม้กันใหญ่เลย
อ่าโด่งดัง
กลับกลายเป็นว่าต้นไม้ต้นเดียวเนี่ย
ครับ
มีคนเป็นแสนแสนคนมาเคารพกราบไหว้บูชา
ทนายครับไอ้ที่เขามีการอ้างหรือว่ามีการทำคอร์สหรือว่าอ้างตัวเองว่าเป็นอนาคามีกลับมาเกิด อย่างนี้มันเข้าข่ายว่ามันจะเป็นการหลอกลวงประชาชนเลยไหมฮะ
ก็นี่ไง ก็ผมบอกไปแล้วไง ผมบอกในไลฟ์สดไง
ครับ อ่า
พ่อแม่ก็ เอ่อน่าจะมีความผิดเกี่ยวกับพระราชคุ้มครองเด็ก คือเอาเด็กมาโฆษณา
ครับ
การที่คุณบ่อยอ้างว่าเอ่อโฆษณาในเรื่องสิ่งที่ดีมันไม่ดีไง มันผิดไง
อืม
สิ่งที่คุณสอนเนี่ยไม่มีใครเขายอมรับไง
ครับ
คือไม่มีถึงแม้จะไม่มีหน่วยงานไหนที่เกี่ยวข้อง ยอมรับก็ตาม แต่ว่าการที่คุณมาเผยแพร่อย่างนี้ คุณจะเอาจุดไหนมาล่ะ
อืม
ว่าคุณจะอ้างอิงได้ คุณอ้างมโนทั้งนั้นเลย
นี่ฮะผู้ชมต้องบอกว่า โอ้โห ชัดเจนน้องมุก แล้วก็
ค่ะ
มีข้อมูลแรกที่พูดกับเราในรายการสืบเสาะเจาะข่าวก็คือ
อืม ค่ะ
ใครนะผู้ชม
อืม
ที่ถูกฟ้อง หรือว่าถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับน้องเชื่อมจิตเนี่ย
อืม
ไปหาทนายอนันต์ชัยฮะ
อืม
เขาเนี่ย
จัดการให้ฟรี
จะจัดจะจัดการให้แบบยี่ห้อกระดูกเหล็กเลยก็ว่าได้คุณผู้ชมนี่ก็คือ สืบเสาะเจาะข่าวฮะเกี่ยวกับการเปิดใจทนายอนันต์ชัย
ค่ะ
แล้วก็เชื่อว่าสำนักพุทธเนี่ย
ค่ะ
ต้องมีการ take action ตัวเองเนี่ยออกมานะฮะ เพราะถ้าหากไม่ออกมาเนี่ย ประชาชนสับสนกองทัพธรรมเนี่ยออกมาเคลื่อนไหวเองเนี่ย
ค่ะ
คราวนี้แหละ ต้องบอกว่า น่าจะเจองานใหญ่แล้วก็งานที่ต้องบอกว่าเด็กเชื่อมจิตหรือว่าลัทธิเขาเนี่ย
ค่ะ
ต้องเจออย่างหนักหน่วงแน่นอนนะครับผู้ชมฮะ
ค่ะ